ค่ะชื่ออุ๋ยนะคะ ร้านชื่อร้านที่ street wear จตุจักรโครงการ4 ซอย2ชื่อ แนวเสื้อร้านก็จะเป็นแนวพังร็อก <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ขายมาประมาณตรงนี้ประมาณเกือบ2 ปีแล้วแต่ว่าคือ เริ่มแรกเลยมีร้านอยู่ที่ถนนข้าวสารนะคะ เป็นชื่อจากขายอยู่ตรงถนนข้าวสารก็ย้ายมาเปิดตรงนี้ เป็นขายส่ง